ก็สวัสดีลูกค้าผมสวัสดี เอฟ ซี จ่าจื้อเชียงกงบุรีรัมย์ครับแล้วก็ เอฟ ซี หมูเห่าเครื่องบินครับแล้วก็ช่องออกัสโปร ก็วันนี้พามาชมรถไถครับผม อี พี แรกครับ อี พี หนึ่งพามาชมรถไถอยู่ประมาณ ตอนนี้ประมาณหกคันครับ หกคันก็ เริ่ม เริ่มคันแรกครับผม
โอเคสวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับพี่จ่าอีกรอบนะ ช่วงปลายเดือนมกราแล้ว
ครับ
พี่จ่าบอกว่ารถเข้าใหม่เยอะครับ
เยอะครับ
เยอะไหมพี่
เยอะครับเยอะ ก็เดี๋ยวจะไล่ไล่
มีรถ รถอะไรเข้าใหม่บ้างอะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นรถแมคโครรถจิ๊บ รถจิ๊บทหารครับของปงของแปลกครับมีมีมาเรื่อยครับผม
รถจี๊ปเนาะรถจี๊ปมาเยอะเลยรอบนี้โอ้โห
รถจิ๊บ ครับใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลย
ก็เริ่ม อี พี แรกครับเดี๋ยวจัดเป็น อี พี เป็นล็อตเป็นล็อตไป
คลิปนี้จะนำเสนอส่วนของหน้าร้านก่อนนะ มีรถ
ก็
ไถอยู่ส่วนหนึ่งครับ
คันแรกก็จะเป็นอ่ารถไถครับคูโบต้าจะเป็น เอ็ม อ่าแปดศูนย์สามศูนย์ครับ ก็อุปกรณ์สองชิ้นครับผมคันนี้เป็นใบดัน ผานหก ใบดันผานหกก็ คันนี้โฟวินปกติครับ พี ดี โอ อ่าน่าจะปกติแล้วก็เกียร์มีเกียร์ หลุดอยู่เกียร์หนึ่ง แต่เครื่องดีครับคันนี้โฟวินกับเครื่องดี ก็เปิดราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
แสนสี่หมื่นเก้าพัน
แสนสี่หมื่นเก้าพันครับผม
รุ่นนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ็ม แปดศูนย์สามศูนย์เนาะ
ใช่ครับเป็นโควต้าครับผม
ด้านหน้าผ่านหลัง
ใช่ครับ ก็ตัวขนาดเทียบเท่าก็ประมาณ M เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ ถ้าเทียบเท่า รถบ้านเราก็ประมาณ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ
ครับผม
ก็ มาถัดมาคันที่สองครับก็จะเป็น อ่ารถไถคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับผม ก็คันนี้อุปกรณ์หนึ่งชิ้นครับก็จะเป็นใบดัน ใบดันอย่างเดียว ก็คันนี้เครื่องก็เครื่องก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะมีไอบ้างครับผมระบบไฮดรอลิกปกติครับ แล้วก็ อ่าส่วนโฟวินต้องเช็คเอาเองครับผม ก็
โฟวิน โฟวินใช้ไม่ได้
โชวินใช้ไม่ได้ครับ ใช้เองก็เปิดราคาแบบเบาๆครับมีเล่มครับคันนี้ เปิดราคา อ่า สิบสามเก้าครับ
สิบสามเก้า
ครับ
แสนสามหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ
พร้อมใบดัน
ก็พร้อมใบดันมีเล่มทะเบียนครบครับผม ก็ ถัดมาอีกคันนึง จะเป็นแชมป์ แชมป์ตัวนี้แชมป์ตัวเปล่าครับ แชมป์ตัวเปล่าโฟวินปกติครับคันนี้ เครื่องติดปกติ เปิดราคาเปิดราคาที่หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้า
ใช่ครับ
คันนี้ขับได้ไหมพี่
ขับได้ครับขับได้
ขับได้เลย
ใช่ ถ้าได้หาไปใช้ของอ่าลากของลากอะไรก็ได้ครับ
แชมป์ครับ ไอ้โฟวินก็ใช้งานได้เนาะ
โฟวินใช้งานได้ครับผม อันนี้เป็นสามคันสุดท้ายเป็น อ่ารวดเลยครับก็จะเป็นอ่า อ่ารถไถเล็กครับ
เป็นรุ่นเดียวกันเลย
เป็นรุ่นเดียวกัน
คันนี้มีรุ่นนี้มีสามคันนะครับ
รุ่นนี้มีสามคัน
ฮิโนโมโตะ
ใช่ครับ
อี ยี่สิบห้านะครับ
ก็เปิดราคาเดียวเลยครับผมก็ราคาอ่าสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสาม
ใช่ครับ
ขับได้ไหมครับ
ขับได้ทุกคัน
ขับได้ทุกคันเลย
ครับ ก็มาก่อนได้เลือกก่อน
นี่ครับมีสามคันนะรุ่นเดียวกันครับราคาเดียวกัน
ครับ สี่คันอยู่หลังบ้านคันหนึ่ง
อ๋อมีสี่คัน
มีสี่คัน หลังบ้านคันหนึ่ง
คันละสามหมื่นสาม
ใช่คันละสามหมื่นสาม
จะเป็นรุ่นนี้เลยครับ
ครับถ้าเหมาก็คันละสามหมื่น
เมาส์สี่คัน
ใช่เหมาสี่คันคันละสามคันละสามหมื่น ก็สี่สามสิบสอง
ครับผม
ก็รถติดได้ทุกคันครับติดขับได้ทุกคัน คันนี้ก็จะสวยกว่าเขาหน่อยสันมาก็จะลองลงมาสถานการณ์ยางหน้าไม่ค่อยดีครับ ก็ เปิดเปิดราคาเท่ากันก็ให้สิทธิ์คนที่มาถึงก่อนครับได้ได้เลือกชมก่อนครับผม ก็คลิปนี้ก็ อ่าฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ